ดู พ่อใหญ่ติดเครื่องปั่นไฟคนเดียว หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วน่ารักดี ไก่ก็ออกมาเดินเต็มเลย กลุ่มนี้สีขาว กลุ่มอยู่ทางโน้นสีดำ นี่ไงเครื่องปั่นไฟก็ จะเป็นเหมือน จามแต่มันชนิดเล็ก ติดไว้กับ รถบ้าน รถบ้านก็ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ไปไหน ที่นี่มันเตรียมพร้อมทุกอย่าง น้ำก็มีที่โยกด้วย ไฟไม่มาก็สามารถโยกได้
มัน